หัวเราะเซวรตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องโกนเอาร้องให้ดังออกมา
สวัสดีค่ะ โพลี่เขาบอกว่าขอลูบหัวหน่อยโพลี่เอามือลูบหัวลูกให้หน่อยสมมติ ว่าคือคนได้ลูก อ้าโพลี่ พ่อยี โกนพ่อยีแล้วนะพ่อยี ลูกโกนพ่อยีแล้ว คุณไข่จะต่อสัญญาไหม จริงๆก็ต้องดูปัจจัยหลายๆอย่างนะคะในการตัดสินใจตอนนั้นถ้าเกิดว่า ตัดสินใจบอกทุกคนไปตอนนี้แล้วอนาคตมันเปลี่ยนแปลงก็อาจจะทำให้หลายๆคนต้องเสียใจก็ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ confirm นะ ดูหลายๆอย่างเพราะไข่มุกเองก็ อายุ23แล้วบางคนอาจจะคิดว่ายังเด็กอยู่แต่สำหรับไข่มุก ก็รู้สึกว่าเป็นวัยที่ เริ่มต้นอะไรได้ก็คงจะดีอ่ะแบบเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง ที่ แบบมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าในอนาคตก็อาจจะลอง ออกไป เผชิญโลกกว้างเป็นเพนกวินที่ เติบโตแข็งแรงแล้วก็ออกจากฝูง <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไปผจญภัยนะคะเพราะว่าถ้าเรา แบบ รู้สึกว่า มาถึงจุดนึงแล้วเราแบบ ความสามารถเรามันพัฒนามาถึงแบบจุดที่อิ่มตัวที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คงรู้สึกว่าอยากจะหาความท้าทายใหม่ๆในชีวิตมากมากกว่า ก็มีเด็กๆน้องๆรุ่นใหม่ ที่ให้แบบว่า เรียนรู้ประสบการณ์จากบ้านหลังนี้อีกมากเลยนะคะไม่ว่าคุณใครจะทำอะไรก็ติดตามอยู่เสมอนะ ขอบคุณค่ะ ไข่มุกเอาจริงๆก็เริ่มอยากเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแต่ว่าก็ ไม่มั่นใจว่าจะทำได้ไหมแต่ใจอ่ะก็รู้สึกว่า อยากโตขึ้นแล้วจริงๆนะอยากออกไปเจอโลกกว้างแต่โควิดบอกให้อยู่บ้านครับ <laughs> ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือ จะออกไปเจอโลกกว้างไม่ได้นะคะ ไปเป็นเพนกวินน้อยผจญภัยไม่ได้นะคะข้อแม้อย่าลืมมาไลฟ์บ่อยๆได้เลยทุกคนถ้าไข่มุกแก๊สไข่มุกก็ต้องไลฟ์เดือนละ3ครั้งอยู่ดีใช่ไหม <laughs> ทุกคนจะได้ไม่คิดถึงยายมุมนี้สวยมากเลยอะสวยปะแสงอ่ะ ดีเนาะ ทำไมลูกเพิ่งเคยเห็นมุมเนี้ยในบ้านเราอะ ไข่มุกเล่นมุกจีบแฟนคลับหน่อยหน้าร้อนยกให้ไทย น่ารักกว่าใครยกให้เธอ <laughs> เป็นผู้ใหญ่ที่มีความเป็นเด็กอยู่ในใจเสมอ <laughs> นั่นสินะ เราจะเดินไปในเส้นทางของผู้ใหญ่ได้หรือเปล่า นั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองก็ยังเป็นเด็ก ชื่อของเขาคือไข่มุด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  เป็นผู้ใหญ่เขาถักเปียกันได้ยังไงกัน จะบอกให้นะไข่มุกอายุ 80 ไข่มุกก็จะถักเปียไปส่งหลานไปเรียนที่โรงเรียน <laughs> ถึงตัวจะเป็นเพนกวินแต่สมองเขาเป็นนางฟ้า อุ้ย แต่หัวใจนั้นเป็นนางฟ้าดิ โพซ้ายคืออะไรเหรอคะ <laughs> โพซ้ายก็คือคนที่อยู่ฝั่งซ้ายไงคะทุกคน <laughs> บอกแล้วไข่มุกเนี่ยโพซ้ายตลอด ทุกคนไม่เชื่อเหรอคะ ทุกคนไม่เชื่อเหรอ โพซ้ายคือที่ไม่ใช่โพขวา <laughs> แกล้งแกล้งแกล้ง ไม่บอกหรอกต้องไปหาคำตอบเอง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ
โหลดเลย I am 48 Application ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้ไปที่วันไปที่นี่ไปที่นี่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการ ไปแล้วนะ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 ปีโป้ที่มาซ่าหรือมาไปทำมาเพื่อปล่อยจางเยอะมาเราไป